สวัสดีทุกท่านนะครับผมผม Router ตอนนี้กันใน Minecraft กันนะครับนะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นต่อจาก part เดิมนะครับนะอืมก็ยังไม่ได้ลงจากต้นไม้เลยเนี่ย ปรับให้มันเป็นเหมือนเดิมก่อนเปิดคลิปมาจะทำให้มันเท่ทำไมวะ โอเคครับอยู่ที่ท่านเราก็อยู่ที่ห้าชั้งโอเคเปิดมาดูสูงๆก่อนครับเพื่อหาพื้นที่โล่งๆเปิดเต็มอีกแล้วครับ นี่อาหารเราคือปลาเนี่ยครับ ผมคิดว่าที่ตรงนี้ก็ไม่เลวนะ นั่นไงมีภูเขาด้วย กินอาหารครับหิว มันให้ทีละครึ่งหลอดมันน้อยโคตรเลย แถมมันเอาไป ย่างไม่ได้ด้วยย่างหรือปิ้งวะ ช่างเถอะครับ เก็บอ้อยมา เดินแป๊บๆก็หิวแล้วปลาเฮียนี่มึงช่วยอะไรไม่ได้นะ โอ้ยมีบ่อลาวาใกล้ๆด้วยครับ ขอตัดไม้แป๊บนะครับ ผมไม่สนเสียงรบกวนในช่วงนี้ ขี้เกียจสนเออแค่มีคลิปลงกูก็พอใจ ลืมปิดวิดีแทนได้ไงวะเนี่ย โอเคปิดให้มันเหลือศูนย์เลยครับมันจะได้ไม่แหลกเอาที่นี่เป็นพื้นที่อยู่ชั่วคราวก็แล้วกันนะครับ เอาตรงนี้เนี่ยเป็นที่อยู่ชั่วคราว เดี๋ยวเราค่อยสร้างบ้านพอดีขี้เกียจ นอนครับ ยัดเข้ากล่องก่อนครับแม่งเยอะชิบหาย แอ็กซอสนี่ก็ยัดเข้าไป ทำไมโล่เรามันไอ้นั่นวะ มันไม่บังสายตาหรอครับ อันนี้มันบอกเป็นจำนวนเลือดไม่ได้ มันขึ้นเป็นขีดเลือดครับเห็นไหมน่ะ สีแดงๆตรงหัวมันน่ะเออ มันขึ้นเป็นขีดเลือดก็พอดีผมเปลี่ยน mod นิดหน่อย เปลี่ยน mod เปลี่ยน resource pack สิมันไม่ใช่ mod ครับขวานมาเพิ่มก่อนครับนะ นี่เราไปตัดไม้ต่อกันได้เลยเดี๋ยวหาบล็อกเอามาต่อตัวเป็นบล็อกดินเนี่ยนะ ตัดไม้ครับตัดไม้ หิวไว้โอ้ หิวไวๆครับ โอ้โหนี่กูกินมาตั้งเยอะแม่งไม่อิ่มด้วย ไม่ต้องมาค่อยทุบแบบนี้หรอกก็ ปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นต่อไปเดี๋ยว พอใบมันร่วงเราก็จะเห็นไม้เองหรอกตัดไม้ต่อไปครับ ที่ผมตัดไม้คือต้องการเคลียร์ป่าทิ้งนะ อี พี นี้ขอตัดไม้ก่อนก็แล้วกัน อี พี หน้าค่อยมา ขุดเหมืองเนาะ อี พี หน้าขุดเหมืองเหรอ เอา อี พี นี้แหละขุดเหมือง แต่ค่อยเอาไปขุดให้มัน หมดลึกๆที่ที่หลังก็แล้วกันแบบ ถ่ายทำ นอกคลิปนะเออมันเรียกอะไรนะ อ๋อเล่นเบื้องหลังครับไม่ใช่ถ่ายทำนอกคลิป มันเป็นการเล่นเบื้องหลังไปขุดเหมืองเบื้องหลังครับมันจะได้ ไม่เสียเวลาคนดู แล้วกูมาตัดไม้ให้คนดูเนี่ยนะ มันก็เสียเวลาเหมือนกันนั่นแหละครับ พอดีช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาไม่ได้ถ่ายทำคลิปก็เพราะว่า มันมีฝนตกครับ แม่งฝนตกโคตร โคตรนานอ่ะ เออ มันฝนตกตั้งแต่วันที่ผมลงคลิปแล้วครับ อืม มันเพิ่งมาหยุดตกวันนี้เนี่ย เออ นี่มึงมองหน้าทำไมวะ หาเรื่องเหรอวะ ฮะ อยากโดนเหรอ มาดิ ไอหมาเวร ถ้าเล่น Minecraft นี่ผมจะเกลียดหมาเป็นพิเศษเลยนะ ถึงแม้จะเล่นคนเดียวก็เหอะ แต่ถ้าเล่นเล่นกับเพื่อนเนี่ย เพื่อนเลี้ยงหมาเนี่ย โอ้โห กูเครียดเลยครับ กูก็ไม่กล้า โอ้ เห็นไหม ไอหมาเวรมันมากัดแกะ เห็นไหมเนี่ย ศพแกะเลยนะเนี่ย โศกนาฏกรรม เฮ้ย ถ้าเล่นกับเพื่อนแล้วมีหมาเนี่ยนะ เพื่อนมันเลี้ยงหมาเนี่ย โอ้โห ผมเนี่ยทำใจลำบากเลยครับ ก็ไม่อยากทำให้มันเสียน้ำใจนะ ไม่ ไม่ฆ่าหมามัน ทำให้มันอุป- ประสบอุบัติเหตุเอาครับ ไม่ได้ฆ่า แต่แค่ต่อ ต่อตัวเราเนี่ยขึ้นไปสูง ต่อตัวเราขึ้นไปสูงๆ แล้วก็เหวี่ยงเบ็ดใส่หมามันครับ โยนขึ้น มันก็ลอย ตกลงมา มันก็ตาย <laughs> อัจฉริยะครับ ประสบอุบัติเหตุ ถ้าเราหิวให้หาอาหารที่ไหนครับ ผมมีที่หนึ่งครับ แถวนี้แหละ เออ ดูดิ ตรงนี้แหละ เยอะ เอาขยะใส่กล่องไปครับ ฝากไว้ก่อน นี่ เอามาปลูก โอ้ ทรายถล่ม ไอ้เว ปักทอชครับ ถ้าเล่นในเวอร์ชันเก่านะ ผมจะวางแบบ วางอ้อยแม่งตรงน้ำนี่เลยครับ แต่นี่มันเวอร์ชันใหม่ไง มันทำไม่ได้ โอ้โห monster มานอนครับ ทันทันทัน อย่าเพิ่งมา อย่าเพิ่งมา อุ้ย ทันเฉย ไอ้เวน มาดี มาดี เหมือนว่าเวอร์ชันนี้มันจะแบบอัปเกรดมานะ ทำให้โล่ไม่ตันหน้าเราเกินไป เห็นไหม ผมยืนแล้ว โล่ โล่มันไม่แบบ มันไม่บาบังหน้าเลยครับ เอา นี่ครับ อาหารของเราอยู่ใน เออ นี่อยู่ในน้ำเนี่ย อาหารของเรา ลงมาแล้วก็จิ้มปลาแบบนี้ แล้วก็มีอาหารกินแล้วครับ จิ้มไป แล้วก็จิ้ม อ่ะ เออ เออ แหลก จิ้ม จิ้ม มันเล่นยากอะนะ ถ้าในคอมนะมันจิ้มง่ายกว่านี้อีกครับ แบบเล็งนิดเดียวแล้วก็จิ้มเอา จริงๆนะมันกดค้างเลยก็หันหน้าไปหามัน โดนมันนิดเดียวก็ได้ละ แต่ Minecraft ในโทรศัพท์มันหันหน้าพร้อมตีไปด้วยไม่ได้ครับ นี่แหละข้อเสียมันแบบโคตรข้อเสียเลย คิดบล็อกมันก็น้อยซะเหลือเกิน แถมแม่งว่องไวด้วย ถ้าเป็นในคอมนะมันจะสบายมากเลยนะแบบ เนี่ย เล็งนิดเดียวแล้วก็จิ้ม มันก็ได้ละ แต่นี่มันมันมันในมือถือไง มันไม่ได้สบายเหมือนในคอมนะ นี่ครับ เอาอาหารมาเผาแบบนี้ครับ ขอตัดไม้เพิ่มอีกก็แล้วกันครับ งั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตัดไปเลยครับ ขวานจะแตกแล้วครับ เฉาะอีกทีเธอก็แตกแล้วมั้ง ยังไม่แตกอีก เอาแตกครับ ทุบอีกนิดเดียวก็พอแล้วล่ะ เดี๋ยวค่อยไปคาบขวานใหม่ อาหารเราเผาเสร็จแล้ว เฮ้ย เอามาหนึ่งอันก็พอครับ อย่าเพิ่งคาบเยอะ โล่งไว้ก่อน แต่ถ้าโล่งแล้วไม่มีอะไรทำนี่ ก็แย่นะ นอนครับ โอ้โห พื้นที่มันก็โล่งขึ้นเยอะเนาะ แต่ไอ้ดอกไม้เนี่ย มึงจะทำให้มันไม่โล่งทำไมวะ มีดอกไม้ทำไม อยากรู้จริงๆ โล่งแบบโล่งทั้งสมองกูเลยตอนนี้ ครับ เราสร้างเหมืองนิดหน่อย ไปก๊อปแบบก๊อปใครมาก็ไม่รู้จำไม่ได้ ครับ วางคบเพลิงไปแบบนี้ครับ คบเพลิงเหรอ โคมไฟสิ วางประมาณนี้มันก็สวยงามนะ แบบผมไปลอก Minecraft อะไรมาเนี่ยแหละ สวัสดี <coughs> เอาใหม่เอาใหม่ โอ้ หมาจริงๆกูร้องเว้ย อ้าว อิ กูไปทำอะไรให้มึง แม่งแปลงร่างดิ หรือว่ามันไปกัดแกะวะ อะไรอีกตัวหนึ่งมึงหายไปไหน เจ้าหมาน้อยน่ารักจังเลย ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค เออ กูไม่เกี่ยวครับ กูรู้เรื่อง มาดิ มึงคิดมึงเก่าแล้วเหรอ มาดิ มาดิ นอน นอนไม่ได้ โอ้ นอนครับ เอาละครับ มาทำที่เหมืองสักหน่อย คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะ ไม่มีอะไรมาก พอดีขี้เกียจทำ ทำแบบให้พอมีคลิปลงเฉยๆ แค่นั้นแหละ เอาละครับ เออ คลิปนี้เนาะ เออ ปรับ ปรับมุมกล้องแป๊บนะครับ ถอดโล่ก่อน นี่คือไปปรับวิชั่นทำไมอ่ะ ก็ปรับตรงนี้ ไอ้เวน มันโง่หรือโคตรโง่วะเนี่ย เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้ครับ จบไปเลย เย่ บาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ นะครับนะ จบไปเลย เย่ บาย